สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ชาวเน็ตแห่จับตา เกิดอะไรขึ้นหลังเห็นโพสต์ล่าสุดตุ๊กกี้ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงอารมณ์ดีและพิธีกรสาวมากความสามารถสำหรับตุ๊กกี้ ที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์เศร้าตัดพ้อผ่านตอรี่อินสตาแกรมพร้อมทั้งโพสต์ภาพระบุว่า ฉันอดทนได้เก่ง แต่ไม่ได้แปลว่าฉันไม่เหนื่อย ฉันพยายามอดทน อดกลั้น เพื่อให้วันเวลาผ่านไป พยายามอดทน ทั้งๆที่ไม่รู้ปลายทางของมัน ฉันพยายามต่อสู้ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าต้องสู้กับอะไร ฉันพยายามเข้มแข็ง ทั้งๆที่ตัวฉันก็อ่อนแอ ฉันพยายามยิ้ม ทั้งๆที่ในใจฉันแทบอยากจะร้องไห้ออกมา แด่เธอคนเก่งทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้ตุ๊กกี้ก็ได้แชร์ภาพข้อความระบุว่า เรามักจะซ่อนใครคนหนึ่งไว้ในบทเพลงเพลงหนึ่งเสมอ เช่น เพลงธรณีกันแสง การรักตัวเองไม่ใช่การไม่แคร์ใคร แต่คือการไม่ฝืนใจเพื่อเอาใจทุกคน เห็นแก่ตัวเท่ากับแคร์แต่ตัวเอง รักตัวเองเท่ากับแคร์ตัวเองแบบไม่เบียดเบียนใคร อย่ารู้สึกผิดเวลาที่ต้องเลือกตัวเอง การรักตัวเองคือจุดเริ่มต้นของการมีใจที่ดีพอจะรักคนอื่นได้อย่างสวยงามและไม่เจ็บปวด บางทีการถอยออกมาเพื่ออยู่กับตัวเองบ้าง ก็ไม่ใช่ความผิดเลย แชร์ให้เพื่อนที่กำลังลังเลว่าจะรักตัวเองดีไหม ส่งให้เป็นกำลังใจในวันที่รู้สึกว่าเราแย่แต่เพราะเลือกดูแลใจตัวเอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ